นี่ไง สิงห์เรคคอร์ดกอดเขานานๆนะ3นะ ซอมบี้2เดี๋ยวขอถามความสมัครใจของแต่ละคนก่อน คาดว่าน่าจะมี ของเราก็ยังเหลือนะ เธอจัดต้นปีไหมแต่ก่อนสิ้นปีนี้นะครับสิงห์เรคคอร์ดมีอีกหนึ่งโปรเจกต์ ที่คิดไปแล้วคร่าวๆคิดไปแล้วคร่าวๆแน่นอน อาจจะจัดในโซนกรุงเทพหรือว่าโซนในพื้นที่ใกล้เคียงเพราะว่ากรุงเทพอ่ะ มันสู้ราคาได้ยากมาก
หากผ่านมาทางนี้ ขอวอนเธอสักนิด อยาก
หนังสือเล่มเดิมไม่เหมือนเลย นี่คือฉบับปรับปรุงที่ผ่านมา นครนายกสระบุรี รอดูรอดูรอดู รอมีอะไรให้รอลุ้นแน่เลย แค่ชื่อไปบอกว่าถ้าปล่อยชื่อออกไปอ่ะทุกคนน่าจะตื่นเต้นไปด้วยกันเพราะว่าตอนที่ไปประชุมแล้ว มันมีชื่อนี้ปิ้งขึ้นมามันรู้สึกมีพลังในการที่จะทำ มาคาเฟ่เครื่องบินนครปฐมอ๋อ ที่ไหนก็ไป เดี๋ยวรอลุ้นกัน ว่าจะไปจัดที่ไหนหรือ มาในตรีมอะไรขอให้รอลุ้นในธีมกันก่อนส่วนสถานที่อีก ยกไปอีกทีหนึ่งครับ
เธอที่บอกให้ฉันสู้ในทุกครั้ง เธอที่บอกคิดถึงฉันยามต้องไกล
วันนี้เธอฉันทนไว้เธอคนเดียวกันคนที่ไปย้อนมา
เธอที่บอกให้ฉันอดทนไว้ ที่เลือกไปไม่ย้อนมา เธอเคยบอกกับฉันว่าฉันสำคัญแค่ไหน
มีอะไรจะมาอวดนะ
เธอจำได้ไหม มีคำสัญญาที่เราต่างเคยให้ไว้เอาเธอคนเดิมคนนั้นกลับมาได้ไห
อีกหนึ่งเสียงนครนายกเหรอ CNP Band จะเปิดตัว ในเดือนไหนน่าจะเปิดตัวเดือนกันยายนครับ Product น่าจะเปิดประมาณ3ตัวก่อน3ตัวก่อน แต่มันจะอยู่ในเครือของแบรนด์ CNP ที่ ไปเป็นคนชิมแล้วก็ไปเป็นคนคิดไม่ว่าจะเป็นออกแบบโลโก้ตอนนี้โลโก้ 80% แล้วแต่ยังขาดอีก 20% มันยังดูเหมือนขาดอะไรไปนิดนึงกำลังใส่ความเป็นตัวเองลงไปอีก แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ มี product ที่ชอบแล้วเป็นแบบกล่องแบบแพ็กเกจ อาจจะล็อตแรกอาจจะไม่ limited ครับแต่ล็อตแรกอาจจะมีจำนวนจำกัด แล้วก็เป็นล็อตต่อไปล็อตต่อไป แต่ไปชอบรสชาติที่ไปชิมมา ชอบมาก ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งของปายที่มันเป็นเรื่องที่ท้าทายเหมือนกัน พยายามใส่ตัวเองลงไปในนั้นเยอะๆเยอะๆ
So get in the car.
รออุดหนุนยังไงก็ฝากด้วยนะครับ นักธุรกิจตัวน้อย หยอดกระปุกรอเอฟ ขอบคุณมากขอบคุณมาก เพราะว่าทุกคนไม่ว่าจะทำอะไรทุกคนก็ให้การสนับสนุนไปเป็นอย่างดีเลยกำลังหาอะไรมาให้ดูเล่นอยู่นะ นึกถึง เช้าในยามเธอตื่นเธอไม่เคยหลีกจะโทรหากัน สามารถใช้ในทุกส่วนครบร่างกายครบวงจร ก็จะพยายามแตกออกไปเรื่อยๆแตกออกไปเพราะว่า เราก็ยังชอบอะไรที่มันใหม่ๆใหม่ๆใหม่ๆไปเรื่อยๆเราก็เลย อาจจะมาเป็น เซตเป็นล็อตเป็นล็อตเป็นล็อตไป แล้วแต่ละชิ้นอาจจะต้องแตกแขนงออกไป ออนไลน์หรือในห้าง มีทั้งน่าจะมีทั้งสองอย่างเลย ออนไลน์ก็น่าจะมีแล้วก็ ในห้าง อาจจะมีแค่สาขาหนึ่งเปิดออกมาก่อน สองสาขาสองสาขา ขายเองไหม <laughs> ขายเอง อาจจะเป็นคนไปเปิดตัวแบรนด์สินค้าตัวเองเองครับ ส่วนการขายก็น่าจะเป็นทั้งระบบด้วยแล้วก็มีเราไปขายเองด้วย อันดับดาวรุ่งที่12แล้วนะทุกคน ขึ้นมาแล้วจาก89ผมจะขึ้นเป็นที่12แล้ว ห้างแขกคืออะไรห้างแตก
กูแต่จะเรื่องร้ายในโลกของความฝันก็ต้องมาเจ็บช้ำเมื่อโลกของความจริงกูมีเหตุผลแต่ว่าในบางครั้งกูก็ไม่มีมันเพราะทำในบางสิ่งชีวิตวุ่นวายผู้คนที่มากมายบางคนเป็นตัวร้ายใช้คำพูดจา
พี่ต้มน้ำใบเตยให้กิน ขอให้ปังปุริเย่ เนาะ
กูไม่ต้องการที่จะเป็นคนจริงกู
เราไม่คิดว่า CNP มันจะ
มีกินกู
ชื่อของเราอ่ะมันจะออกมาเป็น
ไม่มีใครที่จะ
อะไรที่มั
ตอนผู้คนรอบกายยังมีความสุขรอยยิ้มของ
นไปได้ไกลขนาดนี้
นั้นในห้องสมุดวิ่งมาถึงตรงนี้และในที่สุดแม้ว่าในบาง
กินข้าวไปแล้วครับกินข้าวกับ
ไม่เป็นไรกูก็
ลวกจิ้มแม่แล้วก็ ลวกจิ้มเนื้อลวกจิ้มอ่ะ
ผู้คน
แล้วก็
กูตอนเดโรเอบาวแม้ต้องการเล
ทอดปลาสลิด
ก็ต้องตะโกนสู้ในบางเวลากูก็จะจบบางเวลา
ความตั้งใจ
บางเวลากูต้อง
มันก็ใส่ความตั้งใจแล้วก็ใส่ความเป็นเราไปเยอะๆ
บางเวลากูเสียมันไปแต่กูลืมไปแล้วกูเสียในบางเวลากูช้ำในใจจากคำพูดคนที่ไม่คิดอะไรในบางเวลากูเย็น
อวดรางวัลเมโลป๊อป
กูร้อนเป็นไฟอะไร
กำลังรอส่งมาครับรางวัลเมโลป๊อป
ขาวหรือดำ นี่แสงหรือเงา
ก็ขอบคุณทุกๆคะแนนโหวตเลยนะที่ทำให้รางวัล ไม่ว่าจะเป็นรางวัลคู่ก็มี1รางวัลแล้วก็มีรางวัลของเพลงเมื่อถึงเวลาด้วย
เรื่องเก่าๆโอ้นี่ขาวหรือดำ นี่แสงหรือเงา
วันรถยางแบนออก3ตัวตรงเลยไปก็ไม่ได้ซื้อเหมือนกัน
ดีแล้วหรือเปล่า
แต่ตามจริงแล้วคราวนี้พอยางแบนปุ๊บแม่ก็เลยทีแรก ตื่นเช้าขึ้นมาไปกินข้าวกับแม่ นั่งกินนั่งไปนั่งมาแม่บอกว่า รถมันยางแบนนะน้องปายน้องปายลองออกไปดูว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่าปายก็ออกไปดู สงสัยยางมันรั่วปายก็บอกว่าเออเดี๋ยวปายไปอาบน้ำแต่งตัวเดี๋ยวปายจะออกไป ไปดูแม็กใหม่ด้วยอยากได้แม็กใหม่แล้ว อยากได้แม็กใหม่เพราะว่ายางมันอาจจะเป็นเพราะแม็กด้วยมันเลยทำให้ยางไม่ดี แม่ก็เลยบอกว่าอ่ะถ้างั้นก็ไม่ต้องอาบน้ำหรอกเดี๋ยวแม่เอารถไปเช็คให้เอง เพื่อที่จะไม่ต้องไปเปลี่ยนแม็กใหม่เปลืองเงิน <laughs> แล้วก็บอก เอ้า ก็เปลี่ยนแม็กใหม่มันก็ดีแม็กตัวนี้มันลุยขึ้น เหนือล่องใต้มาเยอะแล้วเปลี่ยนแม็กใหม่มันก็น่าจะเท่ไอ้ยักษ์น่าจะดีใจ แม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรอยู่นี่แหละเดี๋ยวแม่เอารถไปเช็คที่บีควิกใกล้ๆสรุปไปเช็คกลับมา
ทั้งหมดนี้เขียนชีวิตลงไป
แม่ก็เลยบอกว่ามันไม่ได้เป็นไร แค่จุกตอนนั้นมันหมุนไม่แน่นเฉยๆลมมันก็เลยออกไป สรุปไม่ได้เปลี่ยนยางไม่ได้เปลี่ยนแม็กเติมแค่ลม เราเลยว่าโอ้แม็กใหม่ก็ไม่ได้ไอ้ยักษ์ตามจริงไอ้ยักษ์ มันชอบเปลี่ยนแม็กใหม่ไง ก่อนไปขึ้นเหนือตอนนั้น เราไปเปลี่ยนแม็กใหม่มาหนึ่งรอบไอ้ยักษ์ก็เลยไม่งอแงเลยเวลาขึ้นเหนือ พาทุกผู้โดยสารทุกคนถึงที่หมายแบบปลอดภัยแล้วก็ ไอ้ยักษ์ก็ไปลุยขึ้นภูเขาขึ้นนู่นขึ้นนี่ เวลาออกงานใหญ่ๆไอ้ยักษ์ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ เหมือนวันไปงานบวชนุกธนดล ไอ้ยักษ์ถึงมันไอ้ที่ปัดน้ำฝนมันจะหักแต่มันก็พยุงตัวเองกลับมาบ้านได้แล้วก็ค่อยมาเปลี่ยน ปีนี้ไปเหนืออีกไหมอยากไปอยากไป แต่ถ้ามันได้เปลี่ยนเป็นแม็ก ขอบ20ขอบอะไรแบบนี้เพราะมันยังไม่ได้ขึ้นไงมันยังไม่ได้ขึ้นเหนือ ขอบ17มันไม่อยากชอบแล้วอ่ะมันอยากได้ขอบ20ขอบเส้นบางๆ ทางน่านโหดมากแต่เราก็ สุดยอดมากเราเป็นวันที่เราภูมิใจในตัวยักษ์ แล้วเวลามองไอ้เจ้ายักษ์มันจะมองด้วยความภาคภูมิใจตลอดเลย ไม่ว่าตั้งแต่ ออกมาวันแรก ใช้เวลา คิดอยู่ประมาณเกือบ3 เดือน2 เดือน3 เดือนกว่าจะได้ซื้อไอ้ยักษ์มา เพราะว่ามันเป็นรถที่คันใหญ่ ขับไปไหนก็ยาก แต่เราเป็นคนที่ชอบออฟโรดอยู่แล้ว ถ้าให้เลือกระหว่างรถสปอร์ตอะ ที่มันจะโหลดต่ำๆอะ เราเป็นคนที่ขับรถไม่ค่อย เบรกหลุมอยู่แล้ว ไอ้ยักษ์ก็เลยเป็นรถที่ตอบโจทย์3 เดือนหลังมาก็เลยไปวันเกิดมาก็เลยให้ของขวัญตัวเองสักหน่อย ภูมิใจไอ้ยักษ์ภูมิใจไอ้ยักษ์เดี๋ยวจะพา ตอนนี้รถออฟโรดมีของปายของนุก2 คันแล้วก็มีออฟสเต็ปวัดรอบที่แล้วก็ ออฟโรดไปขึ้นมาเหมือนกันเดี๋ยวจะชวนทุกคนไปออกทริป ขึ้นเหนือกัน เท่ๆแบบลุยๆ ได้ไปงานโฟกไหมไปครับ รับสายด้วยรับสายใคร อ๋อ ลุงธนดลลุงธนดลเพิ่นวะ ลุงธนดลข้อมาเตี่ยฮัลโหลว่าได้ท่าน ฮัลโหล
เออ
โอ้ คือบ่ได้ยินวะ
ได้ยินบ่
ฮัลโหล
ได้ยินบ่
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินกูบ่นี่
เอาเว้าอยู่บ่เนี่ย ฮัลโหล
เอาไหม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  เอาไหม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 
เอา
มึงได้ยินกูบ่นี่
บ่ได้ยินเปิดไมค์แล้วบ่ ทำไมไปไม่ได้ยินวะ
เอาไหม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 
เดี๋ยว โลโล เออมาแล้ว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 
เอาไหม มึงก็เปิดไมค์เนาะ
บ่
เออ
เอาบ่โดนเลยเด้ โทรมาหยังเมื่อคืนโทรมาบักหลายสายหนึ่ง
<laughs>
โอ้สักคัก
กูแต่งเพลงได้เนาะกูจะไปร้องให้มึงฟัง
ที่บอกว่า น่าสิไปแต่งเพลงนี่เนี่ยแต่
เออ
โอ้แต่งได้ภายในมือเดียวเลยวะ
แต่งได้แต่งได้ มันสิมาจะช่วงตี 3ตลอดละเพลงอะ
วะ เออ เดี๋ยวสิกดฟัง
ผ่านมึงท่านฟังกูที
บ่
โอ้ คือเมื่อยแต่บัดนี้
อ่าบอกชื่อเพลงเขาได้ไหมครับ หรือว่าอุบไว้ก่อน
<laughs> บ่ต้องบอกบ่ต้องบอก
อ๋อต้องอุบไว้ก่อนนะครับ ต้องอุบไว้ก่อนนะสำหรับผลงานเพลงนี้ที่จริง ให้ ลองพูดแบบนั่งลองนั่งพูดกัน พูดถึงเนื้อเรื่องของผลงานเพลงนี้ แล้วคราวนี้ไปไปมาๆนุกธนดลกลับบ้านไป มันก็ไปแต่งเพลงมาได้เลยหนึ่งเพลง
เออ มันให้โจทย์มาให้โจทย์ให้โจทย์ไปมันบอกซื้อเพลงโอ้ซื้อเพลงดีว่ะ
เออ
ไปบอก ไปให้โจทย์พี่นิกไปด้วยแต่พี่นิก
ใช่
พี่นิกแกจะแต่งออกมาในสไตล์สตริงหรอก
อืม
อืม
แต่ตอนนี้ก็ ยังไม่แต่งเลยครับโปรดิวเซอร์ผมให้ไปตั้งแต่วันโฟกเนอะ
โปรดิวเซอร์นิก
โปรดิวเซอร์ตอนนี้เขาไม่กินเบียร์แล้วนะคะเขาไม่กินเบียร์แล้วเขาคือคน ดี2023
ไปกูก็รูปหน่อยแต่ว่า
เอ้ามันก็ได้ซ้ำนี่แหละเพื่อนมันเขารวมเนาะเฮ็ดจังไหนล่ะ
ปกติมันก็ใหญ่กว่านี้ว่ะ
โอ้มันก็ซ้ำนี่แหละ
มึงตั้งให้กูหน่อยได้นี่
บ่แม่น มันก็อยู่ซ้ำนี่แหละมันสิอยู่หนังหลายแท้
บักนี่ตั้งให้กูหน่อยได้นี่
บ่มีเด้อ มันก็ได้ซ้ำนี่แหละมันสิใหญ่ซ้ำใด
ไปเตรียมตัว แรกนี่ไปเตะบอล
โอ้ยเจ๊บอลจังไหนซอยตันสิส่วนไป ปาร์ตี้อยู่
<laughs> เอาอีกแล้วใจตัน
ไปไว้พอๆกัน เดี๋ยวกูเชิญลงคือจังบักแก๊บดิ
โอ้
ออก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 
เฮ้ยไปมึงเบื้องหนังกันนะเด้อไปไอ้ซอมบี้ซอมบี้ดีดีเด้
ต้องมีไหนเบิ้งมาตาระดา ไปเบิ้งไป
เฮ้ยซอมบี้กูฝากไปซอมบี้ก็ดีที่มันติดเทรนทวิตไอ้เทรนทวิตมันเทรนไอ้ เทรน
มาแรงใน Netflix
Netflix เขาเอิ้น Netflix มึงอย่าไปเอิ้น Netflix มันบ้านนอก
บ่ Netflix
เออ Netflix
Netflix ผู้อื่นบอกมันก็บอกบ้านนอกเด้เฮาบอกมันบ้านนอกโลดเด้
เขาต้องเปลี่ยนเลยเด้อเพื่อน
Netflix
มันเอิ้นว่า Netflix Netflix
Netflix
คนไทยส่วนมากคนไทยพวกเราน่ะ จะเอาภาษาอังกฤษมาเติมไม้โท
อ่า Netflix Good morning
เออ Honda Honda
Honda
คนไทยเฮาเนี่ยเอิ้น Honda แต่ปกติมันเอิ้น Honda
Honda งงคือกัน กวานคอม หัวหยัง คุณแน่มาเห็นหน้าเลยนี่คันลูกหน่อยปานนั้นน่ะค่าคืบนี่
มึงอาบน้ำไปนี่ มึงอาบน้ำไป
บ่อาบแล้วขี้คร้าน
โอ้ไอพวกประเภทอันเหม็นๆนี่ไอพวกน้ำบ่อาบนี่
มึงอาบแล้วเตี่ย
บ่
เออเรียนภาษามาแต่ไสเขาว่าเห็นมันน่ะ
Netflix Honda
Google
Toyota
แล้วไปเรียนมาแต่ไส เรียนคือจังคู่
เอาไปอาบน้ำแล้วบ๊ายบายพอกันเพื่อน
เออ พอกัน
เออเดี๋ยวเตะบอลตอนแรกพอกัน
บ่ไป
โอเคเดี๋ยวกูถ่ายเด้อไปไปบ๊ายบาย
ไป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  เชิญออกเชิญออกเชิญออก ผู้เยี่ยมชมออฟไลน์ไปแล้ว สุดยอดมากครับ อันนี้ก็คือ ลูกธนดลเขาเริ่มจะมีพรสวรรค์ในการแต่งเพลงขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้แต่งเพลงมั่วกระจายกระจายหมดแล้ว สรุปเว้ากันบ่ฮู้เรื่อง รู้เรื่องแค่อย่างเดียวว่ามันต้องเรียกว่า Netflix Netflix สรุปไปเตะบอลไหมไม่ไปเตะบอลอยู่แล้วครับ เจอกัน เปิดเลสซี่ล็อกซี่ก่อน กดเพลงจิ้นลูกแต่งให้ฟังหน่อย เดี๋ยวต้องอุบไว้ก่อนครับ เพราะว่ามันเป็นผลงานเพลงที่ มันแต่งมาแบบกระชั้นชิด เดี๋ยวมันน่าจะไปเกามาอีกทีก่อน สีผม สีผมสวย สีผมสีเทาครับ อยากไปกอดเขาเร็วๆ มีอะไรที่มาก่อนกอดเขาด้วย รอก่อนแล้วกัน เพลง cover ปล่อยวันไหน ตอนนี้อยู่ในระหว่างการ edit เสียงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหลือการ mix เสียงใส่รอพี่แอร์ สักเท่าไรเขาก็ยังบอก goodbye ไปมีโครงการแต่งเพลงบ้างไหม โครงการไปเยอะมาก ไม่ว่าจะแต่งเพลง ไม่ว่าจะเขียนหนังสือ ไม่ว่าจะทำอะไร แต่ตอนนี้ขอนั่งอยู่เฉยๆก่อน ก็เขารอบนี้เอามิโคไปด้วย นี่ฝนตวงแล้วเนี่ย ขอบคุณรถไฟด้วย ไม่เจอหน้ากันนานเลยนะ ชอบที่ไม่หยุดพัฒนา แต่ตามจริงช่วงนี้มันเป็นช่วงที่อามิโค อาจจะไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็ไปทำในสิ่งที่ ตัวเองรักมากกว่า เหมือนน้องๆซอยตันก็ อยู่ในช่วงการขายของการ active ตัวเอง การสร้างตัวตน กับประพีก็ อยู่ในการคิด content challenge แล้วก็การทำงาน แยกย้ายกันไปเติบโตในสิ่งที่เราชอบ วันนี้กินน้ำโค้กหรือยังไม่ครับวันนี้กิน น้ำเปล่าแล้วก็กาแฟไปแล้ว เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำพาเบนออกไปข้างนอกซะหน่อย ก็ขอให้ ทุกคนมีความสุขกับการทำงานในวันนี้นะครับ ขอให้ happy happy แล้วกันทำอะไรด้วยความ happy มันมักจะออกมาดีเสมอ ดูแลรักษาสุขภาพด้วย รักและคิดถึงทุกคนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน ช่วงนี้ก็ ทนกับความคิดถึงกันหน่อย ไว้พบกันนะครับรักทุกคนนะครับ